พี่น้องวันนี้ ผมก็จะมาตัดหญ้านะครับนี่นะเครื่องตัดหญ้ามาไว้แล้ววางไว้ เข้ามาตัดหญ้า แถวนี้แหละครับนี่ ตรงนี้ก็ ก่อนก็ พริกหยวกมันก็งามดีพอฝนตกมามันก็เริ่มจะตาย ก็จะมาตัดหญ้าออกหน่อยนะครับแล้วก็ตัดแถว นี่แหละครับที่ปลูกฝรั่ง นะครับปลูกฝรั่งไว้ นี่เพิ่งจะปลูกนะครับเพิ่งจะปลูกครับนี่นี่ นี่เราก็พามาดู นะครับ มีมะเขือมีอะไรด้วย มี เราปลูกฝรั่งไว้ก็ ตอนนี้ก็เกือบ ร้อย ร้อยกว่าต้นนะครับร้อยกว่าต้นแล้วฝรั่งนะครับนี่ นี่สวนฝรั่งเรานะครับ จะเริ่มปลูกนะครับเพิ่งจะเริ่มปลูกเดือนมิถุนายนนะครับ เริ่มปลูกมานะครับฝรั่ง นะครับฝรั่ง เพิ่งจะเริ่มปลูก นะครับ เพิ่งจะเริ่มปลูก <coughs> เดี๋ยวจะปลูกให้ได้สัก ประมาณสักสองร้อยต้นก็พอครับเพราะว่ามันจะห่อไม่ไหว <laughs> เวลาเป็นลูกมันจะห่อไม่ไหวนะครับพี่น้อง นี่ มังคุด มังคุด มีสองต้นนะครับมังคุด ฝรั่งแล้วก็กำลังแตกยอด นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เอาปุ๋ยมาใส่เพราะว่าปลูกยังไม่ ไม่ได้หลายวันนะครับ บางต้นก็ปลูกยังไม่ได้ถึงยี่สิบวัน นะครับวันนี้เราก็จะมาตัดหญ้าตรงนี้แหละครับนี่มาตัดหญ้า นะครับ ตัดหญ้าตรงนี้ นี่ครับ ตรงโน้นเราก็มี นะครับ นี่ก็ปลูกไอ้ ไอ้ฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจูแดง <laughs> กิมจูแดงมีสองต้นนะครับนี่นี่ นี่ เพิ่งจะมา เพิ่งจะซื้อมาปลูกนะครับนี่สองต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นลำไยคิตตันคิตตันนะครับ อ่ามาซื้อมา สองต้นนะครับ ลำไย คิตตันนะครับลำไย ของไออินโดนีเซีย นะครับ เราจะมาปลูกดูว่ามันจะได้ผลไหม นะครับ นี่ก็สองต้นนั่นกิมจูแดงนะครับ กิมจูแดง แล้ว ปลูกแล้วเราก็จะตอนเอานะครับ เวลาเราจะได้ต่อยอดมัน ตอนเอานะครับ เพราะว่าการตอนเราก็ทำได้นะครับ นี่ก็ กิมจูขาวแถวนี้นะครับ นี่วันนี้มาตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้าก็ วันนี้มาคนเดียวครับไม่มีใครมานะครับ <laughs> ถ่ายให้ถ่ายทำให้ก็ เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันก่อนนะครับ ให้ได้ดูกันก่อนว่านี่ฝรั่งเรานะครับ ฝรั่งเราก็ปลูก ได้ประมาณร้อยต้นแล้วนะครับ นู่น แถวนู้นก็ ป่า อะโวคาโด อะโวคาโดแล้วก็ปลูกฝรั่งเสริมไปด้วยนะครับ ทุกอย่างนะครับเราก็เป็น ไร่นาสวนผสมนะครับ นี่ นี่อินทผลัมยังเล็กอยู่ นะครับแล้วก็ อะโวคาโด นะครับ อะโวคาโด นี่เราก็ปลูกฝรั่งมาแซมเข้าไปใน ในกลางแถวอะโวคาโดนะครับนี่ฝรั่งนะครับ เรา อะโวคาโดเราก็เริ่มจะโตแล้วนะครับอะโวคาโด นะครับพี่น้องดู ต้นโตแล้ว นะครับหลายเยอะอยู่หลายต้นอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแบบว่าปลูกเป็น ไร่นาสวนผสมนะครับ นี่ฝรั่งเราก็ปลูกแซมเข้าไว้ นะครับ ปลูกแซมๆไว้นี่แหละปลูก ปะปนกันไปนะครับให้มีหลายๆอย่างนะครับนี่ฝรั่ง นะครับ มีมะพร้าว พริกก่อนดูที่เหี่ยวๆแล้วเหลืองๆแล้วพริก ฝนตกอันนี้จำปาดะ จำปาดะมาจากภาคใต้กำลังจะแตกยอด นะครับ <coughs> ก็วันนี้ จะมาตัดหญ้า ก็เลยถ่ายทำให้ พี่น้องได้ดูก่อนว่า พืชสวนของเรานะครับมีหลายอย่างนะครับนี่มะละกอต้นนี้ต้นเล็กๆก็ยังมีลูกเยอะนะครับมะละกอนะครับ นะ มะละกอ นี่ดูต้นนี้ เยอะลูกกำลังใหญ่ นะครับ มะละกอ <laughs> อ้อยดำก็มี นี่ดูมะละกอเรานะครับ อันนี้มันห้านาทีมันห้านาทีนะครับเนาะ มันห้านาทีมะละกอ นะครับ นี่เราจะมาตัดหญ้าแถวๆนี้แหละเราจะมาตัดหญ้านะครับตัดหญ้าวันนี้นะครับ วันนี้มาตัดหญ้า ก็ มาคนเดียววันนี้ เดี๋ยวตัดเสร็จก็จะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ จบไว้ก่อนนะครับพี่น้องจบไว้ก่อนเดี๋ยวตัดเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีก ทีหนึ่งนะครับ